สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม โค้งสุดท้ายก่อนจะสรุปนะครับ ก็มีชุดสองตัวล่างนะครับ เอามาฝากกันหนึ่งอีกหนึ่ง ชุดนะครับ ก็จะเป็นหลักสิบเทียบชนสองสูตรหลักหน่วยหนึ่งสูตรนะครับคิดว่าเป็นชุดตัวเลขที่ น่าสนใจนะครับก็เลยเอามาให้พิจารณากันดูนะครับในงวดวันที่สิบหกสิงหาคม สองห้าหกห้านะครับก่อนที่เราจะมารวบรวม สรุปให้ดูนะครับ ก่อน ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตเราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรหลักสิบก่อนนะครับ สูตรแรกนะครับหลักสิบ จากงวดที่ออกห้าแปดนะครับ งวดแรกนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับได้เลขหกตัวแรกลบหนึ่งเหลือห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับทั้งหมดห้าตัว รางวัลที่ออกห้าแปดนะครับหลักสิบล่างตัวที่เข้ามาคือเลขห้า งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับผลรางวัลที่ออก ศูนย์ เก้า ตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ งวดต่อมานะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสามเป็นสามสิบแปดนะครับ ได้แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับออกศูนย์ หกนะครับตัวที่เข้ามานะครับหลักสิบ ล่างนะครับคือเลขศูนย์ งวดต่อมานะครับหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ด เจ็ด หก แปด เก้า ศูนย์นะครับออกศูนย์ สอง เลขศูนย์นะครับเข้ามา งวดต่อมานะครับบวกแล้วได้เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับออกเก้า สอง บวกกันแล้วได้หก ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับออกหก หนึ่ง งวดต่อมานะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็น สองบวกหนึ่งอีกเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้านะครับได้ห้า สี่ หก เจ็ด แปด ออกห้า สามครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับบวกศูนย์ก็เป็นสิบแปด สิบแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับได้แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งผลรางวัลที่ออก หนึ่ง สี่นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง อันนี้เป็นสถิติของสูตรที่ผ่านมานะครับเป็นสูตรใหม่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดติดนะครับสูตรนี้ เรามาดูของงวดนี้นะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด ได้เลขเจ็ดตัวแรกลบหนึ่งนะครับ ก็เหลือหก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับเอาตัวท้าย สิบหก สิงหาคม หกห้านะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยล่างบวกกันสามครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชน สูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกศูนย์หกนะครับเข้ามาทีหลังสองงวดนะครับ สถิติหกงวดนะครับสูตรใหม่เหมือนกันนะครับ งวดแรกนะครับสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดเป็นสามสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง ได้เลขหนึ่งก็เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับบวกสามบวกสาม บวกสามนะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ผลรางวัลที่ออกศูนย์หก หลักสิบนะครับ เลขศูนย์ งวดต่อมาสองบวกสองเป็นสี่บวกสองอีกเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับสี่ เจ็ด ศูนย์ สามออกศูนย์ สอง งวดต่อมานะครับหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดเป็นสามสิบ สามสิบบวกเก้าเป็น สามสิบเก้านะครับได้เก้า สอง ห้า แปดออกเก้า สอง งวดต่อมานะครับ <coughs> บวกกันแล้วได้ยี่สิบเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์สามหกออกหกหนึ่ง งวดต่อมานะครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้าได้ห้าแปดหนึ่งสี่นะครับออกห้าสาม ของงวดที่ผ่านมานะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก บวกหนึ่งเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นสิบสองนะครับ ได้สองห้าแปดหนึ่งผลรางวัลที่ออกหนึ่งสี่ เลขหนึ่งนะครับหลักสิบล่างนะครับเป็นสถิติของสูตรนี้นะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกเป็น สามสิบสี่นะครับ ได้เลขสี่ เพิ่มไปทีละสามแต้ม ก็จะเป็นเจ็ด ศูนย์ สามนะครับ สิบหก สิงหาคมหกห้า เรามารอลุ้นนะครับว่า จะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ จะเดินต่อหรือเปล่าตัวเลขสี่ตัวนะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกัน ก็จะเป็นนะครับหลักหน่วยบนนะครับตัวแรก แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกกันสามครั้งหรือว่าคูณสาม แล้วก็หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ เราได้ทั้งสองสูตรนะครับหลักสิบเรามาเทียบชนกันดูนะครับ ทั้งสองสูตร จากงวดที่ออก ศูนย์หกนะครับ เพราะว่าสูตรที่สองเข้ามาจากงวดที่ออกศูนย์หกนะครับ งวดที่ออกศูนย์หกชนกันหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับสามตัว ตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ ชนกันเจ็ดกับศูนย์นะครับงวดที่สอง เข้ามาที่เลขศูนย์ งวดที่สามชนกันเก้า สอง แปดนะครับออกเก้า สอง เลขเก้า งวดนี้ชนกันเจ็ดกับหกนะครับสองตัวออกหก หนึ่ง งวดนี้ชนห้า แปด สี่ สามตัวนะครับออกห้า สาม วันนี้ชนกันแปดกับหนึ่งนะครับออกหนึ่ง สี่ อันนี้เป็นสถิติหกงวดล่าสุดนะครับของงวดนี้นะครับของงวดนี้ เรามาดู ตัวแรกเลขสี่ ไม่มีนะครับเลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสามไม่มีนะครับชนกันที่เจ็ดกับศูนย์ หรือว่าศูนย์กับเจ็ดนะครับ หลักสิบล่างนะครับ ศูนย์กับเจ็ด สิบหก สิงหาคมหกห้านะครับเรามารอลุ้นว่า จะไปต่อหรือไม่นะครับสองสูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับทีนี้เรามาดู หลัก หน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง ที่จะเอามาจับคู่กันนะครับ ก็หกงวดล่าสุดเหมือนกันนะครับจากงวดที่ออกศูนย์หกนะครับ เป็นตัวเลขสามตัวนะครับก็เลยเอามาสูตรเดียวนะครับ งวดแรกนะครับศูนย์บวกหนึ่งบวกสามได้สี่ ตัวแรกบวกสองได้หกนะครับหกบวกหนึ่งได้เจ็ด สี่ หก เจ็ดผลรางวัลที่ออกศูนย์หก เลขหกนะครับเข้ามา ศูนย์บวกศูนย์บวกสองนะครับได้สอง สี่ ห้าออกศูนย์ สอง หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับศูนย์บวกสามบวกหกได้เก้า เพิ่มสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดเพิ่มหนึ่งเป็นสิบสองนะครับ ได้เก้า หนึ่ง สองผลรางวัลที่ออกเก้า สอง เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดนะครับได้แปด ศูนย์ หนึ่งออกหก หนึ่ง เลขหนึ่งนะครับหลักหน่วย หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะครับ ได้เลขสาม สามเพิ่มสองเป็นห้า ห้าเพิ่มหนึ่งเป็นหกนะครับ สาม ห้า หกออกห้า สามอุ้ย เลขสามนะครับหลักหน่วยนะครับ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่บวกศูนย์เป็นสิบสี่นะครับได้สี่ หก เจ็ดนะครับ ออกหนึ่ง สี่ เลขสี่นะครับหลักหน่วย อันนี้เป็นสถิติหกงวดล่าสุดของสูตรนี้นะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสองได้สิบนะครับเลขศูนย์เพิ่มสองนะครับได้สองเพิ่มหนึ่งได้สาม บวกสองบวกหนึ่งนะครับ สิบหกสิงหาคม หกห้านะครับ ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราเอามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักสิบล่าง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ เราได้หลักสิบหลักหน่วยครบนะครับเรามาจับคู่ดูนะครับ หลักสิบชนกันที่ศูนย์กับเจ็ด หลักหน่วย ศูนย์ สอง สาม จับคู่นะครับก็จะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ ทั้งหมดหกคู่ชุดนะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ ในหกคู่ชุดนี้นะครับเรามาดูแต้มรวมนะครับงวดนี้ แต้มรวมของงวดนี้จะมีอยู่นะครับห้าแต้มทั้งหมดจะมีแต้มเด่นที่ชนกัน อยู่สามแต้มนะครับก็คือแต้ม แปดแต้มเก้าแต้มศูนย์นะครับสามแต้มเด่นส่วนแต้มรองก็มีแต้มหนึ่งกับแต้มเจ็ดนะครับ เรามาดูนะครับแต้มศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์เข้าแต้มศูนย์นะครับ แต้มสองไม่มีนะครับแต้มสามไม่มีนะครับ แต้มเจ็ดนะครับเข้าแต้มรองนะครับแต้มเจ็ด แต้มเก้าเข้าแต้มเด่นนะครับ แล้วก็เจ็ด สามเข้าแต้มศูนย์นะครับแต้มเด่นนะครับ แล้วถ้าในหกคู่สองแถวนี้นะครับแถวเลขศูนย์กับแถวเลขเจ็ดถ้าเอาตามสูตรคู่คี่งวดนี้สูตรคู่คี่ที่ลงให้ดูได้เลขคี่นะครับก็ หลักสิบนะครับก็จะเหลือแถวนี้นะครับแถวเดียวนะครับที่ ถ้าเอาตามสูตรนะครับหรือใครชอบแบบไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับเข้าแต้มเจ็ดเป็นแต้มรองนะครับเจ็ด สองเข้าแต้มเด่นนะครับแต้มเก้าแล้วก็เจ็ด สามนะครับเข้าแต้มเด่นนะครับแต้มศูนย์นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชม ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปนะครับสรุปให้ดูนะครับเดี๋ยวก็จะสรุปล่างให้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็คอยติดตามในไลฟ์ต่อไปนะครับในคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube นะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในชุดสรุปล่างนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ